สวัสดีครับ เอ เอ็น นะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับ channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมตัว power amp นะฮะ อ่าตัวนี้นะครับที่พี่ๆนาๆให้ได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแบรนด์ของ SAE นะครับ อ่ารหัส pxm สิบ เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับผมแต่สภาพสวยเลยนะฮะเผื่อมีพี่ๆนาๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับเอาไปใช้งานนะครับผมอ่าสภาพก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อ่าตัวนี้เป็น power amp สอง channel นะครับผมระบบจ่ายไฟ switching นะครับ power amp class D นะครับ class D switching นะ SAE นะครับสอง channel นะ นี่สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลย อ่าสภาพสวยๆครับเผื่อมีท่านใดที่กำลังมองหา power amp มือสองอยู่นะครับผมอ่า SAE นะครับ power amp class D switching นะครับผมก็ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผมอ่าที่แปดโอห์มนะครับคูณสองอ่าก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่สี่โอห์มนะครับคูณสอง อ่า สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมคูณสองที่สองโอห์ม นะครับโหมด bridge นะครับผมจะอยู่ที่ อ่าโหมด bridge แปดโอห์มนะครับผมจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย วัตต์นะฮะ อ่า bridge สี่โอห์มนะครับผมได้ถึง สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้น้ำหนัก แปดจุดหก กิโลกรัมนะครับอ่าเป็น power switching นะครับผมอ่ายกคนเดียวสบายนะครับผมตัวนี้ไม่หนักนะ แปดจุดหก กิโลกรัมนะครับ power amp SAE นะครับผม pxm สิบ เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้นะนำมา แนะนำให้กับพี่ๆน้าๆนะครับผมมือสองครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังของตัว power นะครับผม ด้านหลังของตัว power amp ด้านหลังนะฮะด้านหลังของตัว power อ่าสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับผม อ่า นี่นะฮะด้านหลังนะครับผมตัวด้านหลังอ่าพัดลม อ่าสภาพสวยๆครับผมสภาพนี้นะ อ่า sensitivity นะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมตัวนี้ตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า V นะฮะ มี หนึ่ง V สามสิบ สามสิบสอง ดี บี ก็จะมีโหมด bridge parallel stereo นะครับ ประมาณนี้นะครับด้านหลังของตัว power นะครับผมประมาณนี้นะ เผื่อมีท่านนาท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับผมครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมตัวนี้ตั้งต้นไว้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะ ครับผมส่วนตัวนี้นะครับเป็น power amp อ่า Pro Eurotech นะครับ อ่ารหัส Pro สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ก็ยังมีสินค้าอยู่นะครับเป็นตัวอ่าเป็น power amp สินค้าใหม่นะครับผมตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับเผื่อมีพี่ๆนานาท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมตัวนี้ก็ยังพอมีสินค้าอยู่นะฮะสำหรับ Pro สองพันห้าร้อย นะครับผมอ่าสอง channel นะครับผม Class เอ บี นะครับ Power Amp Pro Eurotech ตัวนี้นะครับ Pro สองพันห้าร้อย นะ อ่าตัวนี้ก็เป็นสินค้าตัวมือสองนะครับผม SAE นะครับตัวนี้แรงๆเลยครับผม คลาส D สวิชชิ่ง นะ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผมคูณสองที่แปดโอห์มนะครับผม อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสองที่สี่โอห์มนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสองที่สองโอห์มนะครับผมอ่าโหมด bridge นะครับ bridge แปดโอห์มได้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับอ่า bridge สี่โอห์มนะครับผมได้ถึง สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับผมสำหรับ power ตัวนี้นะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดหก กิโลกรัมนะครับ switching นะฮะเป็น power amp ที่ไม่หนักนะครับผมยกคนเดียวสบายนะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับพี่ๆนะนะนะ ตัวนี้นะครับผม อ่าเผื่อท่านใดที่กำลังมองหาเอาไปใช้งานในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับผมก่อนจะถึงปีใหม่นะครับหา power amp มือสองไปใช้งานนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับ SAE pxm สิบ เอ็กซ์ นะครับผม อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ